กล้อง speed
ชอบมาก
พี่เด่นเล่าเลย
แหมยังก่อน
เอ้ย
ยัง
เกริ่นกันเด้
วันนี้เรามาพบกับนักเล่าอีกคนหนึ่งของเรา
อ่า
เฮ้ยนักเล่าล้านวิว
โอ้โหนัก
เป็น
นัก
เล่าล้
นักเล่าล้านวิวโอ๊ย
เล่าล้านวิว
านกว่าวิว
เออนักเล่าล้านกว่าวิวพูดอย่างนี้
ครับ กับพี่เด่นของเรานั่นเองปรบมือโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เด่นด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบรรยากาศระหว่างโทรไปเล่ากับพี่แจ็คกลับมานั่งคุยกันแบบนี้
บรรยากาศนี้สบายกว่า
อืม
รู้สึกไม่ค่อยรำคาญ
เสียงเสียงโอ้โห
อะไรเงี้ยไม่ค่อยรำคาญหูอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
พูดไปเรื่อยเรา
<laughs>
ต้องบอกก่อนล่าสุดว่าพี่แจ็คไปเล่าในของช่อง The Ghost Radio Official
ไลฟ์สด
อืม
เรื่องเกี่ยวกับคืนสุดท้ายของพี่แจ็ค
เลย
ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นน่ะพี่เด่นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครับ
ก็เลยอยากจะมาลองในมุมพี่เด่นบ้าง
ในมุมพี่เด่น
ครับ
เออ
ครับ
ว่าเป็นยังไง
ครับ
แต่ไม่ใช่แบบข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะพี่
เนี่ยถ้าแก้ตัวนะ
เอาแบบว่า
เด่น
ความจริงนะ
อ้าว มีเด้อมีเด้อมีเด้อ
เล่าด้วยความจริง เราต้องคุยก่อนว่าทุกอย่างต้อง
อันเนี้ย
จากเรื่องจริง
ไม่ต้องตัดทิ้งเอาไว้ด้วย
เอาหนู
เอาจากเรื่องจริงนะ
เออ เอาเรื่องจริงเลย
ห้ามแต่งเติม
มองตาพี่แจ็คด้วย
ไม่เติมไม่เติม
มองตามองตาก่อน
แล้วก็ห้ามเอาตัวเองเป็นพระเอกนะไม่เอานะ
ไม่เติม
เอาเรื่องจริงนะ
โอเค
ไม่เติมไม่เติม
อ่าโอเคสบายใจได้ค่ะพี่
เกินก่อนเลยคือพี่แจ็คกับพี่เด่นไปปฏิบัติธรรมมาอย่างที่
สบายใจได้สบายใจได้
ครับ
ครับ
อืม
เรารู้นะคะแล้วพี่แจ็คก็เล่าไปแล้วในมุมของพี่แจ็ค
อืม
ครับ
พี่เด่นในมุมของพี่เด่นค่ะ
เชิญค่ะพี่
คืออย่างนี้เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่พี่แจ็คเนี่ย เขาอยากจะไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ค่ะ
พี่แจ็คก็เลยโทรหาพี่
อืม
ตามที่พี่แจ็คเล่านั่นแหละก็คือโทรหาว่าเออพี่ผมอะอยากไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระพุทธชินราช
ครับ
ค่ะ
อืม
เออโอเคแล้วก็ต่อสายไปหา <coughs> น้องที่เขามี contact ที่วัด ต้องเท้าความนี้ก่อนก่อนหน้าที่จะเจอพี่แจ็ควันนั้นเนี่ย
อืม
บังเอิญพี่ไปปัตตานี
ครับ
ไปวัดช้างให้แล้วก็ไปเจอกับน้องผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
คนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของ contact
อ
อืม
ที่วัดแห่งนี้
ืม
ก็คุยกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยเขาเนี่ยนะไปทำนู่นทำนี่ที่วัดมามีโอกาสไปหล่อพระไปทำบุญ
ครับ อืม
เราก็เลยคิดว่าเออน้องคนนี้แหละน่าจะเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมไปที่วัดนี้ได้เพราะส่วนตัวเองไม่ได้มี ช่องทางในการติดต่อวัด
ครับ
อะไรเนี่ยนะครับ ก็เลยมีโอกาสโทรไปอันนี้ถึงตอนโทรไปเนี่ย โทรไปสายครั้งแรกเนี่ยไม่รับสาย
อืม
ครั้งที่สองก็ไม่รับอีกครั้งที่สามแล้วก็โทรผ่าน Messenger ใน Facebook
อืม
ก็ไม่รับอีก
อืม
พอโทรไปครั้งที่สี่อ่ะ อันเนี้ยรับ
ครับ
แต่เขารับแล้วเนี่ยอันนี้ความจริงนะไม่เติมเลยนะ
ค่ะดีค่ะพี่ดีค่ะดี
ไม่เติมเลยยืนยันว่าไม่เติมเลย
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่ไปทำอะไรมา
อืม
อื
อันนี้เรื่องจริงเลยไม่แน่ใจว่าเล่าให้พี่แจ็คฟังยังเขาบอกพี่ไปทำอะไรมา เนี่ยพญานาคสีแดงอ่ะ มาบอกให้หนูรับสายพี่
อ๋อ
เฮ้ยนี่เรื่องจริง
อ่า
มันก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วบอกไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไม่มีการบนบานอะไรที่ไหนไปด้วยก็บอกว่าขอให้ช่วยติดต่อที่วัดพุทธชินราชให้หน่อย
ไงต่อคะ
อืม
ว่าจะมีพี่แจ็ค ไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ขอไปสัก3 วันคราวนี้ระหว่างนี้เราก็พยายามเลือกวันล็อกวันนะจนมาได้วันที่พี่แจ็คไม่ติดงานอะไรเลย
ครับ
ก็กำหนดการก็คือไป3 วันเรามีล่วงหน้าไปก่อน1 วัน
อืม
เพื่อไปก่อนให้ถึงกลางคืนไปถึงเย็นๆกลางคืนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอไปถึงงานมันก็เป็นงานสมโภชประจำปี
อืม
ของวัดพุทธชินราชนี่แหละ
ครับ
ก็แม่คงแม่ค้าอะไรก็เยอะแยะเลยแหละ อันเนี้ยรถมันต้องจอดอีกที่หนึ่ง
อืม
พี่กุฏิก็อยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
ก็ไปจอดรถที่หนึ่งแล้วก็เดินกันมา
ครับ
ก็เดินกันมาก่อนไม่เอายังไม่ได้เอากระเป๋าอะไรไปนะครับ ก็เดินไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปนั่งคุยก็ไปเจอ <coughs> กับ เขาเรียกว่าเขาเป็น ผู้ช่วยเจ้าวาด
ครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดเราเรียกว่าหลวงปู่ก็แล้วกัน
อืม
หลวงปู่เนี่ย เจอพี่ครั้งแรกแกทักก่อนเลย
ครับ
แกบอกยินดีต้อนรับกลับบ้าน
อืม
ในเรื่องจริงไม่มีแต่งเติมเลยพี่แจ็คก็อยู่ตอนนั้นนะแต่เราอยู่คนละมุมกัน
อืม
ครับ
แล้วก็กราบเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็เราต้องไปเอากระเป๋ามาแล้วเรารู้แล้วว่าต้องนอนที่ไหนใช่ไหมเราก็ไปเอากระเป๋า
ครับ
พี่ก็เลยทิ้งพี่แจ็คไว้
อืม
พี่ก็ไปเอากระเป๋าบอกไม่เป็นไรพี่แจ็คอย่าเดินไปเลยเพราะเราถ้าพี่แจ็คปล่อยพี่แจ็คเดินไปนะแฟนคลับก็จะดัก
อืมใช่
อืม
อะไรเงี้ยถ่ายรูปนานเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปเอง
อืม
พี่ก็เดินไปเอากระเป๋าก็ไกลอยู่นะประมาณสัก500-600 เมตรอะแต่มันต้องเดินผ่านงานพิธีอะไรเงี้ยนะครับงานพวกงานร้านขายของอะ
อืม
ก็กลับมาปุ๊บเจอพี่แจ็คนั่งร้องไห้น้ำตาแบบซึมเลย
พี่แจ็คนี่นะคะพี่
บอก นี่เรื่องจริงผมบอกเลยแจ็คบอกให้พี่เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เฮ้ย
เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากน้ำตาซึม
ขอประท้วงครับ
อะไรเนี่ย
ผมไม่ถึงขั้นร้องไห้ครับ
อันนี้
ไม่ถึงร้องไห้แบบ
ขนาดไหน
ปลื้มใจปลื้มใจ
ปลื้มใจ
อ่าโอเค
ใจอ๋อ
คือน้ำตาซึม
กรุณาเล่าด้วยความเป็นจริงครับ
นะ
อ่ะปลื้มอยู่
ปลื้มตอนนี้
ปลื้มอยู่คือ
น้ำตาคลอ
กำลังปลื้มปริ่ม
น้ำตาคลอน้ำตาคลอแล้วบอกให้พี่มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยแกบอกว่าแกก็เหมือนมีโอกาสได้คุยกับหลวงปู่
อ๋อ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าเกิดปิติ
อืม
ก็ยินดีนะครับแล้วก็แบบก็มีน้ำตาคลออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วบอกโอเคดีเลยงั้นแสดงว่าเป็นเลิกดีแล้ว
อืม
ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่อ่ะ ก็หลวงปู่หรือว่าพวก เขาเรียกว่าอะไรนะลูกศิษย์อ่ะ
ครับ
เขาก็จะมานั่งรวมกันหลายคนก็ประมาณวันนั้นก็ รวมเณรได้ก็ประมาณ5 คนโดยประมาณนะ
อืม
มีเณรอยู่1 รูปแล้วก็หลวงปู่แล้วก็ลูกศิษย์อีกประมาณ4 คน
ครับ
ก็ระหว่างที่นั่งคุยก็บอกว่าเนี่ยที่เนี่ยนะมีกุมาร ที่นี่เขาเก็บกุมารไว้ แล้วเขาก็ให้เหมือนกับบอกให้พี่แจ็คไปลองนับดูว่ามันจำนวนกุมารนะมันเท่าไหร่
เท่าไหร่
ครับ
อืมไม่ให้นับด้วย
อะไรเงี้ยพี่แจ็คก็ไปนับมาก็ประมาณ51ตน
โอ้โฮ
เยอะนะ
เยอะมาก
เยอะเหมือนสะสม
เยอะมากแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่51นะก่อนหน้านี้เป็น100
ครับ
แต่ว่าคราวนี้บางคน
มีคนเอาไป
ก็เช่าไปแล้ว
เลี้ยงต่อ
ไปเลี้ยงต่ออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากคนเลี้ยงไม่ไหวบ้าง
อ๋อ
ครับ
ก็จะเอามาไว้ที่วัดพอเหมือนกับ มีคนที่อยากได้ก็จะมาเอาที่วัดนี่แหละไปก็
เออ
ซึ่ง
จะเหลือประมาณ
ซึ่งทุกตัวไม่ใช่ที่หลวงปู่เลี้ยงทุกตัวแบบมีคนเอามาให้หมด
ไม่ใช่ ส่วนใหญ่
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะมีคนว่ามีที่หลวงปู่เลี้ยงอยู่ตนหนึ่งชื่อถ้าจำไม่ผิดชื่อพลายดำเนี่ยจะจำอาจจะผิดพลาดยังไงไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่วัดอยู่ที่หนึ่ง
อา
ที่หลวงปู่เลี้ยงนะจะอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
คราวนี้ก็นั่งคุยกันไปคราวนี้ ก็จะมี ตอนนั้นพี่แจ็คก็ไปสนทนากับหลวงปู่กำลังสนทนา พี่ก็เลยหันมาสนทนากับลูกศิษย์
อืม
ลูกศิษย์เขามากัน3คนก็เป็นผู้หญิงทั้ง3คนเลย
ครับ
คราวนี้หนึ่งในเนี้ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย คือหลวงปู่ก็บอกว่าไอเด็กคนเนี้ยเหมือนมีกุมารผ่านร่างได้
ฮะ
แล้วบอกเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังอ่ะนั่งอยู่ข้างหลังลูกศิษย์นะ
อืม
ครับ
นั่งข้างหลังให้เขาผ่านสิหลวงปู่ก็บอกให้เขาผ่านสิ
อืม
แล้วเณรแล้วก็ลูกศิษย์คนอื่นนะที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่แค่บอกว่าให้เขาผ่านได้เลยเขาผ่านได้เลยจะได้คุยกับพี่ๆเขาหมายถึงจะได้คุยกับพี่นะ
อืม
ครับ
นั่งอยู่สักพักหนึ่งอ่ะ ก็แบบ
ขออีแป๊บหนึ่งให้เขาผ่านคือให้เขาเข้ามา
เข้าร่าง
ใช่
ข้างในอ๋อ
ใช่
ให้เขาเข้าร่าง
นึกว่าผ่านล่างอ๋อเข้าใจละ
ใช่น้องน้องเขาเป็นผู้หญิง
อืมอืมอืม
อืม
ให้เขาเข้าร่างเลยแล้วเดี๋ยวจะได้มีอะไรก็ได้คุยกัน
อ๋อ
ครับ
ส่วนตัวต้องบอกว่าตอนนั้นนะไม่เชื่อเพราะเราเจอมาเยอะ
อืม
ค่ะ
คือเจอทั้งปลอมทั้งจริงอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
มันเยอะมาก แล้วแบบมาแบบเนี้ย ก็ ไม่ค่อยเชื่อก็อยากลองพิสูจน์ดูว่าจริงไม่จริงอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วบอกผ่านเลยผ่านเลยอันนี้คือชอบยุอยู่แล้ว
เออ
พูดเลยอ่ะ
ชอบพูด
เออ
ชอบ
เป็นคนชอบพูดอ่ะเป็นคนชอบพูดก็บอกผ่านเลยผ่านเลยจำได้เลยกุมารตนนั้นชื่อน้องนำก็
ครับ
อืม
บอกนำผ่านเลยผ่านเลยพี่อยากคุยด้วย
อืม
ก็ปุ๊บเข้ามาก็น้องผู้หญิงก็พนมมือแล้วแบบก็พูดเป็นเสียงเด็กอ่ะ
อืม
อุ้ยจริงเหรอ
แต่ว่าคือเสียงยังเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมนะ
ครับ
เออ
แต่ก็มีความเป็นน้ำเสียงเด็กอ่ะ
เล็ก
อืม
แล้วพูดแบบเด็กอ่ะ
อืม
คือเหมือนพูดแทนตัวเองเป็นเด็กไปเลยเป็นหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ย
หนู
เขาพูดยังไงคะพี่เด็ก
ครับ
ก็ถามว่าชื่ออะไรเขาก็บอกชื่อบอกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกเขาอะนะพี่สาวอะเปิดรายการของพี่แจ๊คอะ
อืม
ผ่านกล่องสี่เหลี่ยมอะ ให้ดู
หมายถึงโทรศัพท์
อ่า
ใช่หมายถึง
อืม
กล่องสีอ๋อ
โทรศัพท์
อืม
อืมอืมอืม
ใช่เขาก็บอกว่าพี่สาวดูเป็นประจำแฟนพี่สาว ก็ดูเป็นประจำอะไรประมาณนี้จนสนทนาไปได้สักพักหนึ่งอะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีกแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาดึกแล้วพี่ก็รู้สึกง่วงๆแล้วเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเรามองในตาของน้องผู้หญิงคนเนี้ย คือลูกตาเขาว่าก็ จากขาวดำมันกลายเป็นดำล้วน
เฮ้ย
ย
เต็มดวงตา
จริง
จริงเหรอ
นะ
ใช่ ในดวงตาเป็นดำล้วน
เออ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 
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยก็แปลกใจแต่ว่า ด้วยความที่เขาตัดบทสนทนาออกจากกันเพราะเนื่องจากว่าจะต้องไปเข้าที่พักแล้ว
ครับ
ก็เลยหยุดการสนทนาไว้แค่นี้ก็เลยบอกว่าโอเคไว้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถามเขาว่าเขาคำถามช่วงท้ายๆก็จะถามเขาว่า นอกจากนำแล้วเนี่ย ที่เนี่ยมี
อืมอีกไหม
อีกไหม
อืม
อะไรเงี้ยเขาก็บอกมีเพื่อนเขาอ่ะก็อยู่กับหลวงปู่นี่แหละ
ครับ
อยู่กันหลายตนแต่ว่าทุกคนเป็นดี
อืม
คือไม่ได้เป็นผีเป็นอะไรเขาเป็นเทพเป็นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ ทิ้งท้ายไว้แค่นั้น
อืม
เราก็โอเคก็ย้าย ลงไปห้องนอนไปถึงห้องนอนอันดับแรกเลยนะ อันนี้ขายเลยพี่แจ็คอ่ะบอกพี่นอนริมนอกนะ
อ่าจองเลย
เดี๋ยวผมนอนริมใน
ค่ะ
โหแล้วต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ห้องนอนอ่ะ
ครับ
มันเป็นห้องเขาเรียกว่าทึบๆไม่มีหน้าต่าง
อืม
เอาเหรอไม่มี
ไม่มีหน้าต่างสักบานเลยเ
เลย
ดูอึดอัด
ป็นห้องทึบเลย แล้วก็เป็นลักษณะคือมี ถ้าเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นประตูเหล็กก่อน
อืม
อืม
เปิดประตูเหล็กก็จะเจอประตูไม้ที่ปิดอีกชั้นหนึ่ง
อืม
พอเปิดประตูไม้เสร็จก็จะเจอ ที่นอนอยู่ด้านขวามือ
ครับ
แล้วมันนอนได้ประมาณ3คน
อืม
ไอ้3คนที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีพระ อยู่หัวเตียงทั้งสามที่เลย3 ตำแหน่งเลย
ครับ พระพุทธรูป
<coughs> เพื่อให้เรามาเพื่อให้เรามาปู
อืม
ไอ้พื้นบางๆอ่ะ
ครับ
อืม
เป็นเหมือนที่นอนบางๆอ่ะ
อืม
ให้นอนมันก็จะไม่ได้นอนสบายนักอะไรเงี้ย <coughs> ก็เลือกที่ปูพี่แจ๊คก็นอนข้างในพี่ก็นอนริมประตู
ครับ อืม
แล้วก็เว้นตรงกลางไว้หน่อยห่างกันไว้นิดนึงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็นอนก็ไม่มีอะไรคืนแรกแต่คืนแรกอ่ะ <coughs> จำได้ว่า ตอนนั้นบวชแล้วนะคือหมายถึงว่าเรารับศีล8แล้วเราถือศีล8แล้ว ก็บวชแล้วก็ คืนแรกก็ได้ยินเสียงแต่เสียงน่ะมันมี2เสียง
อืม
เสียงหนึ่งคือมันอยู่ปลายเท้า
ครับ
มันเป็นเสียงของแอร์
อืม
อืม
คือแอร์มันไม่ได้ดีมากนะมันก็เป็นแอร์เก่าๆ
แอร์เก่า
แอร์เก่าๆหน่อย ไอตัวบานสวิงมันอ่ะ
อืม
มันก็แก๊ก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  นิดนิดแอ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 ดอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ห้องหลวงปู่อ่ะอยู่ตรงข้ามกัน
ๆอืม
ห้องหลวงปู่ก็จะเปิดโทรทัศน์ไปตลอดเราก็จะได้ยินเสียงโทรทัศน์อ่ะเข้ามา
อืม
เบาๆแล้วก็ได้ยินมาก็ยังโอเคอุ่นใจว่า
ถ้าทีวีเปิดหลวงปู่อยู่เออ
ทีวีเปิดสบายต้องบอกว่าในห้องนี้ก็มีทีวีนะ
ค่ะ
ครับ
แต่เราเลือกที่จะปิด
ค่ะ
แล้วบอกพี่แจ๊คบอกเฮ้ยผมปิดดีกว่า
อืม ไม่ดูดีกว่า
ไม่ดูดีกว่าอะไรเงี้ย
ปฏิบัติธรรม
ตั้งใจ
ตั้งใจ ก็ผ่านไปวันแรกวันแล้ว วันที่สองกันแล้วก็ไม่มีอะไร
ครับ
หลวงปู่อยู่ด้วยตลอดไอ้วันที่สามเนี่ย คือหลวงปู่ไม่อยู่แล้วเป็นวันที่ หลวงปู่มาบอกเราว่า อยู่กันเลยนะ
อืม
นึกซะว่าเป็นบ้าน อยู่ได้เลยตามสบาย
ครับ
แต่หลวงปู่จะต้องไปกิจนิมนต์ที่ต่างจังหวัดเราก็อยู่กันเลยเดี๋ยวหลวงปู่ทิ้งกุญแจไว้ให้อะไรให้อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ตกบ่ายมาพี่ก็ขึ้นไปข้างบนห้องข้างบน
อืม
แต่ระหว่างเนี้ยพี่ก็ ได้ยินมาว่ากุมารที่เนี่ยชอบพิซซ่ากับชานมไข่มุกคืนสุดท้ายแล้วเราก็โอ้ยเต็มที่แล้วก็เลี้ยงเลยไปปุ๊บบอกเลยบอกเอ้ย
อืม
อันนี้พี่ซื้อให้กินนะโอเคนะทุกคนอยู่กันแบบปาร์ตี้เลย
เออ
แล้วก็พูดอย่างนี้เลย
เลี้ยง
พี่ก็พูดอย่างนี้แหละตามพี่แจ็คว่าคือเป็นคนที่พูดไปเรื่อย
ครับ
ก็บอกว่าเอ้ยปาร์ตี้เลยเดี๋ยวเลี้ยงเต็มที่
เออ
คืนนี้ สุดๆไปเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็พูดไปตามเรื่องเราคิดว่าไม่มี
อืม
เสร็จแล้วเราลืมไปว่าวันนี้หลวงปู่ไม่อยู่ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยใครจะช่วยวะคราวนี้ก็เหลือเณรอีกรูปหนึ่ง
อืม อืม
เณรเนี่ยเขาก็นอนข้างบนนอนแต่มันไม่ได้นอนตรงกุมารนะเขานอนตรงห้องที่ถูกกั้นไว้อีกห้องหนึ่งออกมา
อืม อืม
แล้วก็โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีพระสักรูปหนึ่ง ไม่พระก็เณร ก็ลงมาข้างล่างก็ลงมากับพี่แจ็คนี่แหละก็อยู่ด้วยกันก็นั่งคุยกันไปเรื่อยว่าเอ้ยมันสุดท้ายแล้วอย่างโน้นอย่างนี้พี่บอกเฮ้ย แม่มันสุดท้าย มันต้องสักหน่อย
อื้อฮื
ครับ
เราอะชอบพูด
อ
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเลยบอกเฮ้ยเราต้องสักหน่อยแล้ว
พี่เด่นอะ
พี่ก็เลยอยู่ในห้องนั้นกลางห้องเลย ก็บอกเลยบอก
ครับ
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
กุมารตนไหนเนี่ยอยากเจอพี่แจ็คมาเลย
อือฮึ
มาเลย
แล้วตอนพี่เด่นพูดพี่แจ็คก็อยู่แล้วพี่แจ็คว่าไงบ้าง
อยู่ แจ็คบอกว่าพี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
หน้าแบบเสียไปเลยไหมพี่
พี่เดน โอ้โหหน้านี่เสียเลยแบบคือไม่เสียอย่างเดียวอ่ะคือโกรธอ่ะ
ครับ
อืม
เคืองอ่ะบอกเฮ้ยพี่พูดทำไม
เออเออ
พี่จะพูดเพื่อ
ค่ะ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยโหนานๆทีนะโหไม่มีอะไรหร่อก
แต ใจพี่เด่นก็คิดว่าไม่มีอะไรจริงๆฉันคงไม่มีอะไรหรอกเราอยู่มา2
ไม่มีหรอก
คืนแล้วอะเนาะ
ใช่ไม่มีอะไรหรอกแค่คือเหมือนว่าแต่เราลืมนึกไปว่ามันเนี้ยไม่มีหลวงปู่
ไม่รู้หลวงปู่
อืม
เออ
ไม่มีคนคุมอ่ะ
เออว่ะ
ปากมันโพ่งออก
ครับ
ใช่
ไปแล้วเออ
ไม่มีคนคุมอ่ะเราพูดไปแล้วอ่ะ
อา
ค่ะ
เราก็ไม่เป็นไรว่านอนไม่ได้ตั้งหลายวันไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
ก็นอนเร็วด้วยนะประมาณสัก4 ทุ่ม
ครับ
4 ทุ่มก็นอนละก็ปกติมีอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ทำในคืนนั้น
อืม
ไม่ได้สวดมนต์
อ๋อ
อืม
ทั้งคู่เลยป่ะคะ
ทั้งคู่เลยคือกะว่าวันนี้สบายๆ
อ่าวันสุดท้าย
คือหลวง ปู่ก็บอกสบายๆปฏิบัติสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนึกซะว่าเป็นบ้านโยม
อืม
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 แล้วก็โอ้โหบ้านเลย
ก็ไม่ต้องสวดเลย
ไม่ต้องสวดเลยวันนี้เอาเต็มที่เต็มกราฟเลย
อืม
อืม
อะไรเงี้ย <coughs> ก็นอนสัก4 ทุ่มก็นอนคือมันเหนื่อยด้วยคือทั้งวันเนี่ยเณรเขาจะพาไปกราบไหว้พระโน่นหลายจุดนะ
ครับ
ที่วัดพุทธชินราชก็มีกราบหลายจุดแล้วก็เดินกันเหนื่อยก็ร้อนด้วย
อืม
ก็อาบน้ำไม่ได้ก็นอนแจ็คก็อาบน้ำเสร็จก็นอนพี่ก็ยังนั่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปอาบน้ำก็กลับมานอนประมาณ4 ทุ่มเศษนี่แหละ นอนไปจำเวลาไม่ได้มันเท่าไหร่นะ
อืม
คือแอร์มันก็เย็นๆอ่ะแต่มันไม่ได้หนาวหรอก
อืม
ครับ
เราก็ห่มผ้าบางๆตัวหนึ่งห่มผ้าขึ้นมาแล้วก็ ก็ในความรู้สึกตัวเองก็คือนอนห่มผ้าแล้วก็มือวางบนอกข้างหนึ่งมือขวา
อืม อืม
มือซ้ายก็วางแนบตัว
อืม
อืม
แล้วที่สำคัญคือห้าวไงไม่รู้ไม่ห้อยพระด้วย
อุ้ย
อืม
ถอดเหรอถอดวาง
ลืมใช่อาบน้ำ
อ๋อ
อ่าตอนอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วลืมแขวนก็วางไว้ที่เดิม
อ่า ก็ไม่เป็นไรอ่า
ก็คิดว่าไม่มีอะไรก็นอนเอามือขวาเนี่ย ทับตัวอย่างเงี้ยมันรู้สึกตัวอีกทีคือมันเหมือน เนี่ยเพิ่งเข้าใจคำว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น
อืมอืมอืม
คือเราเหมือนหลับ ในมุมนึงเราเหมือนตื่น
ครับ
อืม
ใช่ใช่
คือรู้ว่าตัวเองหลับ แต่ในความตื่นน่ะเราเห็นเด็กคนนึง
อืม
อ่า
มาดึงผ้า ห่มอ่ะ
อืม
อ่า
แต่ ในความตื่นเราอ่ะก็ไม่เห็นผ้าขยับ
ครับ
นึกออกไหมแต่ใน
อืม
เข้าใจเข้าใจ
ความหลับในความหลับก็ดึงยื้อกัน
อืม
ยื้อกันยื้อกันแล้วในความรู้สึกไม่ได้รู้สึกกลัว
อืม
อืม
เพราะเราคิดนี่คือวัดเนาะเราก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเราก็ยื่นไปยื่นมาเอ๊ะชักเหนื่อยเว้ย ก็เลยจะเรียกพี่แจ็ค
อืม
ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเจอแล้วเว้ยจะ
อืม
บอกเขาบอกว่าเฮ้ยจะเจอผีแล้วเว้ย ปุ๊บเราก็จะเอามือคว้าไปมือในตอนตื่นนะ
อืม
แต่มันมีมือเด็กอ่ะจั
อืม
บไว้อย่างนี้เลย
อืม
อ่า
เฮ้ย
จับไว้อย่างนี้แล้วพอเรา จะดึงไปอีกด้านนึงอ่ะมือก็กด
ล้างเลย
หลัง
เออ
อันนี้หลังแบบทั้งในตื่นแล้วก็ในหลับอ่ะมันเหมือนกันเลย
เออเหมือนจะไม่ให้เรียก
ไม่เรียก
เออ
อืม
ไม่ใช่ไม่เรียกอ่ะพี่ก็เรียก อะไรเงี้ยแต่ในความหลับอ่ะเสียงมันออกนะ
แล้วก็พูดไม่ได้ อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
เสียงออกชัดเจนเลยพี่แจ็ค
เออเออเออ
พี่แจ็คเว้ยตื่นเว้ยอะไรเงี้ยแจ็คเว้ยตื่นเว้ยตื่น
เออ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  อืม
อะไรเงี้ยแต่ของจริงอ่ะพี่แจ็คบอกว่าไม่เลย
ไม่ได้เป็นคำไม่ได้อืม
อะไรเงี้ย
อืม
จนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ คือรู้สึกว่าโหเหนื่อยแล้วว่าเล่นนานไปแล้วมันนานนะในความรู้สึกมันนานมากก็เลยนึกถึงพระก็เลยจะเอามือเนี่ยที่โดนกดอ่ะจะเอื้อมไปหยิบพระ
อืม
อ่า
มือมันก็กดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะไปมันเหมือนมือมันจะขึ้นแล้วก็นึกถึงพระปุ๊บหลุดฟึบ
อืม
พอหลุดปุ๊บเฮ้ยพี่ก็รู้สึกตัวพี่ก็เรียกเฮ้ยพี่แจ็ค พี่แจ็คหันมาปุ๊บมองหน้า บอกเฮ้ยพี่แจ็ค ได้ยินที่ผมเรียกปะเนี่ย
อืม
เออ
ได้ยินพี่ได้ยินชัดเลย แต่นั่นแหละปล่อยพี่ไป ปล่อยพี่ไปเดี๋ยวเขาจะมาหาผม เหมือนว่า
อืม
ทิ้งไปเลยและเรื่องของพี่เลยกรรม
อืม
เออเออ
ใครกรรมมันอะไรประมาณเนี้ยก็แบบเฮ้ยก็โหยไม่ไหวว่ะถ้าเจออย่างนี้ครั้งแย่แน่
อา
พี่แจ็คก็หันหลังไปอีกด้านหนึ่งเลย
ครับ
เราก็แบบเลื่อนที่นอนไปชิดพี่แจ็คเลยครับเนี่ย
เออ
<laughs> เลื่อนไปชิดเลยแล้วก็หยิบหนังสือสวดมนต์มาสวด
อา
เอาพระมาคล้องปุ๊บสวดประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ครับ
ก็โอ้ไม่ไหวละ มองไปที่ประตูก็ แบบ คือวันคืนวันนั้นน่ะต้องบอกว่างานที่มันงานสมโภชอ่ะ
ครับ
พวกงานตลาดอ่ะ เขารื้อไปหมดแล้วไง
มันก็เงียบอะดิ
อืม
เงียบมากเงียบมากหมาสักตัวยังไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็มองไปที่ประตูเว้ยเฮ้ยแม่งถ้ามาเปิดประตูตอนนี้จะยังไงคือใจมันก็คิดไปหมด
ไปแล้วใจไปแล้ว
ใจไป
โดนมาไงดอกหนึ่ง
ใจไปหมดแล้วพี่แจ็คแม่งก็ไม่ช่วยกูด้วย
เออ หันหลังฮะ
เอาไงดีวะ แล้วในความที่คิดตรงนั้นอะปุ๊บปวดฉี่
อืม
อ๋อ
โคตร
โอ้โห
จังหวะนรก
แม่ง
จังหวะนรกมาก
จังหวะนรกมาก จะอั้นไว้หรอวะ เอ๊ะแล้วถ้าออกไปแล้วถ้าออกไปจะยังไงวะ
ทั้งคืนเลยนะ
อา
ตัดสินใจออกไปเปิดไอ้เนี่ยเปิดมือไอ้ไฟฉายที่มือถืออะ
ครับ
เปิดไปส่องไปเลยห้อง ไอ้ห้องหลวงปู่ก็ส่องไปเฮ้ยไม่มีใครเลยเว้ยเดินไปแล้วเข้าห้องน้ำแล้วก็ฉี่ฉี่ปุ๊บกลับมาปุ๊บ เฮ้ยไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละเชื่อว่าไม่มีอะไรละ แล้วในใจยังนึกนะ ถ้ามีอะไร ไปหาคนข้างๆนะ
อ๋อกระซิบบอกผีไหม
ไม่คือนึกในใจ
ไม่กระซิบพูดเลย
อ๋อเออเออ
นึกในใจอ้าวพูด
พูดเลย
อ๋อพูดไป
เลยเหรอ
เออ
พูดเลย
เลย
นี่ไง
พูดเลยแต่พูดเบา
อา
พี่แจ็ครู้ปะเนี่ย
ๆรู้ถ้ามีอะไรนะ ข้างๆข้างๆแล้วก็แบบ อะไรเงี้ยแบบยังไงต้องให้เขาเจอได้อ่ะอารมณ์แบบแม่งต้องเจอบ้างว่าอะไรเงี้ยเมื่อกี้แกล้งไว้อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ นอนหลับไปเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกาเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ตอนปฏิบัติไม่ใส่นาฬิกาไม่มี
อืม
อ๋อ
นาฬิกาเลยที่ห้องก็ไม่มีนาฬิกาเลยคือรู้ตัวอีกทีอ่ะได้ยินเสีย
อืม
งเคาะ
เหมือนที่บอกคืนแรกอะนะที่บอกเหมือนคืนแรกแต่ดังกว่าเดิม
ไม่ดังมากดังมากดังแบบโอ้โหถ้าเคาะนี่คือดังอ่ะดังลั่นอ่ะ
อืม อืม
อ๋อเหรอคนเคาะรอบๆเหรอพี่
อืม
ไม่ใช่รอบห้องนะ
บน
บนฝ้าเพดาน
บนฝ้าเพดาน
บนฝ้าเพดานอ่ะแล้วมันไม่ได้เคาะจุดเดียวเคาะจุดนี้จุดนั้นจุดนี้เต็มแบบลั่นลั่นเลยถามพี่แจ็คคือลั่นมาก
อ่า
คือเหมือนเด็กเล่นกันอ่ะ
อืม
วุ่นวายมากแล้วก็มีเสียงไอ้
กระพวนเหรอ
กระพวน
ไม่ใช่ไอ้ ลูกแก้วอ่ะ
อา
ที่มันจะกิ้งกิ้งกิ้งเออ
เออ ลูกแก้วพอมันตกพื้นมันจะ
แก๊กๆๆๆๆๆ
อ๋อ
นึกออกไหม มันเป็นพื้นไม้อย่างเงี้ยแล้ว
อืม
เออเออเออ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ โห เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไอเราก็นึกว่าเราได้ยินคนเดียว
ขออีฟแป๊บหนึ่งจังหวะที่ได้ยินอ่ะพี่แจ็คก็ได้ยินพี่เด่นก็ได้ยินหันมาสบอ๋อ
ยังไม่รู้ ว่าเขาได้ยินเปล่าแต่พี่คือนอนหงายไง
อืม
พอนอนหงายได้ยินแล้ว แม่ง รอบสองเลยเหรอวะวันนี้อะไรเงี้ยก็เลยหันไปมองข้างเฮ้ยพี่แจ็คมันหันมาพอดีเหมือนกัน
ตาสบตา
เออ
ตาสบตาแล้วแบบ เราอาจจะถาม
อืม
ว่าได้ยินไหม
อืมอืม
เออ
อืม
อืม
แต่รอบเนี้ยไม่กล้าพูด
ครับ
อืม
แต่ใจอยากบอกมากนะบอก
อืม
อืม
ได้ยินไหมได้ยินไหม
แต่พี่แจ็คก็
จะ คือประมาณว่าอย่าพูดนะเออ
ไม่ต้องพู ด
ไม่ต้องพูด
เออ ไม่ต้องพูดนะพี่อะไม่ต้องพูดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็เออเอออืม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 คือตอนนั้นเนี่ยคือตา คือเหมือนจะร้องแล้วเหมือนกันเพราะ
เออ
ครับ
มันสอง
มันดังมาก
จน
รอบ
แสดงว่าดังมากจริง
เจียนอ่ะ
ดังมากดังมากเลยคือมัน
ๆเนาะ
เออ
ดังแล้วมันรอบที่สองแล้วของคืนเนี้ย
มัน
อืม
อืม
หลอนน่ะ
เออเจออีกทีนี่คือเป็นตัวแล้วนึกในใจนะเออทีนี้มันเป็นตัวแน่นอน
เออ อืม อืม
<coughs> ก็หันมามองหน้าอย่างเงี้ยนะจนแบบ อ่ะกั้นใจ ไม่รู้หลับไปตอนไหนเหมือนกัน
อืม
เออรู้ตัวอีกทีก็คือแบบเช้าละ
เช้า
อืม
อืมแล้วคราวเนี้ยพอ เหมือนเรื่องมันก็จบประมาณนี้แหละแต่ว่าพอมารู้ทีหลังอ่ะเหมือนกับมันมีน้องที่เป็นลูกศิษย์แกนะ
ครับ
อืม
แกก็มาน้องเขามาบอกทีหลังเพิ่งคุยกันเมื่อวันซืน เขาบอกว่า จะบอกพี่อยู่แล้วว่าอย่าปิดทีวี
อืม
เนาะ
คือพี่ปิดทีวีข้างนอกด้วยมันมีทีวีข้างนอก
อ่า
เออ
แล้วมันมีทีวีข้างใน
ค่ะ
ครับ
เขาบอกพี่ไม่น่าปิดทีวีข้างนอกเลย
อืม
เพราะถ้าเขาไม่มีอะไรดูไม่มีอะไรกันเนี่ยคือเขาก็จะมาเล่นกับพี่นั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ไปปิดทีวีเขา
เออ
น้องๆติดทีว
ใช่ติดทีวี
ี
เด็กไง
แล้วเราก็สงสัยมานานนะว่ากุฏิเนี่ยทำไมเปิดแต่การ์ตูน
อ่า
เออนั่นน่ะดิ
เอาเหรอเขาเปิดแต่การ์ตูน
เออเปิดแต่การ์ตูนเปิดแต่หนังอะไรแบบหนังเด็กๆอ่ะ
หลวง
อืม
เราไม่รู้
พ่อชอบดูก็ไม่ใช่
แล้วคือปกติไอทีวีช่องปกติทีวีมันจะไม่มีใช่ไหม
อืม
ครับ
ที่นี่เขาลงทุนติดไอเคเบิลอ่ะ
โอ้
อืม
เพื่อจะเปิดช่องการ์ตูนทิ้งไว้อ่ะไอเราเนี่ยเซียน
แต่
ติดอะไรเงี้ย
ของแท้
ประหยัด
เออ
อะไรอย่างงี้
อะไรประมาณเนี้ยเรื่องก็ประมาณนี้
โอ้โห
อันนี้ในมุมมองพี่เด่นจบไปแล้ว
อืมใช่ในมุมมองพี่เออ
สนุกสนุก จังหวะแต่จังหวะที่แบบหันมาสบตาเหมือนในหนังเลยอะหันมาสบตากับพี่แจ็คแล้วอย่างเงี้ย
เออ ปุ๊บ
เออ
ไม่ต้องพูด
มัน มันคือแบบโอ้โหจังหวะแบบอันนี้มากเลยอะ
เข็ดไหม
ฮะ
เข็ดไหม
ไม่เข็ดนะ
โอ้โห
คืออย่างนี้ไม่ใช่ว่าเข็ดอย่างนั้นคือเราอย่างน้อยหนึ่งนะ
ยังไง ครับ
อืม
เราได้พิสูจน์ว่ามีอยู่จริง
อ่า
อืม
เออมีจริง
เออกุมารอะไรเนี่ยที่เขาว่าแบบนั่นน่ะมีจริง
เออมีแน่
ครับ
แน่ๆอันที่สองพี่แจ็คมีเรื่องเล่า
อ่
อืม
เออ
เออ
ก็จริงนะ
า
ได้คอน
เออ
พี่
เทนต์
ใช่ไหม
อืมก็จริง
ใช่
เราก็คิดว่าเออเนี่ยแหละเอาสองเรื่องเนี่ยให้ได้
อืมแต่
พี่เด่นคิดการไกล
เออพี่เด่นคิดไงแต่หนูก็ได้ข้อคิดอีกอันหนึ่งถ้าไป
เออคิดกันไกล
outing บริษัทอีกรอบหนึ่งใครจะนอนกับพี่เด่นก็ตัวใครตัวมันนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เออเฮ้ย <laughs>
กูไม่นอนข้างห้องพี่เด่นเลยค่ะ
เออ
อย่าลืมว่า outing ครั้งที่แล้วคนที่นอนกับพี่เด่นเจอไปแล้ว
ก็เจอ
เจอไปแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ
อ่ะทุกคนไปคิดกันเอาเอง
อืม เออเออเอออันนี้จริงอันนี้แอนพูดถูกนะคือเมื่อก่อนอ่ะพี่ไปงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เออ
ก็บางทีก็จะนอนคนเดียวแต่คืนไหนที่นอนนอนสองคนน่ะ
ครับ อืม
อีกคนมันจะโดนตลอดเลย
เออ
ก็นั่นน่ะได้ข้อคิดแล้ว
เออ
เออ
นะแต่ถ้าพี่เด่นไป outing กับเราเดี๋ยวกูจัดห้องพี่เด่นไปนอนคนเดียวอ๋อรู้แล้วนอนกับใคร
เออ
แล้ว
นอนกับพี่ชาย
เออ เฮ้ยพี่ชัยจอมขมังเวท
ไม่ใช่
แล้วพี่เด่นนะชอบอย่างนี้นะไปหลอกห้องนู้นไปหลอกคนนี้
จอมขมังเวท เออ เออเออ
ไปทั่วเลย
เฮ้ย ไม่ได้นะพี่เด่น
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่เล่นไม่เล่น
ใช่ใช่เรื่องก็มีประมาณนี้
สนุกสนุก
สนุกสนุกได้
ก็ถือว่าเป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งแต่ตอนที่
อ่ะ
อ่า
พี่แจ็คมาเล่าให้พวกหนูฟังครั้งแรกที่แบบยังไม่ได้ออกรายการนะโคตรฮาเลยจังหวะที่พี่แจ็คหันหลังให้พี่เด่นนะพวกหนู
อ่า
เออ
ขำกันแบบโคตรฮา
ใช่
ต่างกรรมต่างวาระ
แต่จริงๆมันพอมาเล่าทีหลังมันก็ฮาแหละ
ไปแล้วนะ
แต่
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นน่ะ
ไม่ฮา
อ่าตอนนั้นมันไม่ฮาจริงมันเหมือนจังหวะซิทคอมอ่ะ
อืม
เพื่อนมาโป๊ะโป๊ะกันอะไรเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย
โกรธไหมโกรธพี่แจ็คไหมที่แบบหันหลังไม่เรียกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่โกรธแต่ความรู้สึกเราอ่ะเราแค่อยากให้เขาเฮ้ยเจอบ้าง
อ่
อะไรเงี้ย
หวัง
า
เออ
ดีกับเพื่อน
หวังเดียวเพื่อน
เป็น
เออ
บอกเฮ้ย
ไงล่ะ
แชร์แชร์
เออแชร์แชร์ไปนะแชร์แชร์ไปอะไรเงี้ย
แต่พี่แจ็คมาเล่าให้เราฟังว่าที่เขาไม่
ไม่ช่วย
แบบ ไม่ช่วยหรือไม่ไปหาพี่เด่นเพราะเขากลัวว่าถ้ากูไปช่วยเดี๋ยวกูโดน
เออ เอออะไร
ใช่
ด้วย
ประมาณนั้นอ่ะเออ
ใช่ใช่
เออ
แล้วพี่เด่นเป็นคนพูดด้วยไงว่าแบบ
อืม
อยากเจออยากอะไรเอาเลยต่อย
เออ
อยาก
เต็มที่
ตอนที่เขาหันมาเห็นพี่โดนอำมาแล้วเขาก็เจ๋งนี้เหมือนกันนะ
เจอ
อืม
ไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยเออไม่เอาไม่เอา
เอ้าตั้งแต่ถ้าถามหนูนะพี่ถ้าสมมติหนูนอนกับพี่แอนอะแล้วพี่แอนโดนผีอำหนูก็ไม่ช่วยนะหนูก็แบบไม่ไม่
ช่วยกูด้วยเฮ้ยในใจเขาจะแบบช่วยกูด้วย
ไม่ ไม่อย่ามายุ่งกับกู
เออแต่จริงๆผีอำที่เจอมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่า
น่ากลัว
น่ากลัวเหมือนไม่ได้มาเอาชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เออ
เออเหมือนมาเล่น
แกล้งเล่นสนุก
มาแกล้ง
มา
สนุก
เล่นหรือแบบ
แกล้งเล่นตั้งแต่ดึงผ้าห่มแล้วเราก็
บางคนก็อาจจะมาให้รู้ว่ากูอยู่จริงๆนะแบบมีกูจริงๆนะ
อ่า มีจริงๆอะไรเงี้ยเขามีจริง
อย่าพูดอะไรไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
แล้วตอนนี้พี่เด่นได้เอาน้องกุมารมาด้วยไหมคะหรือว่าไง
ไม่ได้เอามาหรือแอนจะเอาสักตัวไหม
ไม่เอา
ไม่เป็นไรค่ะพี่อยากจะเอามาไว้ในออฟฟิศก็ได้นะเผื่อเหงา
เออ <laughs> เออ ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
อ่ะ
ได้
เออประมาณ
หลังจากนั้นก็คือทำบุญให้เขาปกติ
ไม่นะเออยัง คือวันนั้นน่ะก่อนที่เราสึกอะเราก็ทำบุญไปแล้วล่ะ
ครับ
เออแล้วก็ทำบุญไปก่อนที่เราจะเจอเขาอะก็ทำไปแล้วส่วนหนึ่งกลับมาเราก็มีโอกาสมาวันมาฆบูชาพอดี
อืม อ๋อเออใช่ใช่
ครับ
อ่าก็ทำบุญก็
ใช่
อุทิศไปเหมือนกัน
อืม
ยังคิดแอบคิดเลยนะว่าถ้าวันที่บวชแล้วมันตรงกับวันพระใหญ่อะโอ้โ
อืม โอ้โห
โหจะเป็นยังไง
ห
แม่
โอ้โห
แม่จ๋าไปหาลุงคนนั้นหน่อย
เอ
วันพระใหญ่ไม่เท่าไหร่
เออ
อ
ถ้าสมมติเพราะว่าตอนนั้นไป24 21 22แล้ว
เกือบ
24อ่ะมาคะ
เกือบวันโกนแล้วถ้าพอคืนวันโกนอ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้า 23มันคือวันโกนไง
ใช่23มันคือวันโกน
โอ้โห
โห
โอ้
บันเทิงอ่ะ
โหบันเทิงเลยอะ
รู้เรื่อง
โอ้ยไม่วันโกนก็เหนื่อยแล้ววันนั้นอ่ะ
น่ากลัวมากพี่เด่น
เออ
<laughs> แล้วหลวงปู่
เนี่ย
เออ
ไม่อยู่ด้วย
ไม่ใช่ผีนะพี่เด่นน่ะน่ากลัวมาก
เออเอาสักตัวไหมเออประมาณนี้
ได้วันนี้สนุกมากพี่เด่นแต่ว่าก่อนจะจากกันไป
ครับผม ครับ
เรามีของมอบให้
เฮ้ย
เอ้ย
โหตื่นเต้นอ่ะ
โห
โอ้โห
พี่แจ็คได้ไปแล้ว
โห
XL เอาไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้คืออะไรผ้าห่ม
ห้องผีเฮียเสื้อ
แหมเสื้อแบบนี้เลย
แบบนี้เลยพี่เด่นเคยเห็นแล้ว
อ๋อเสื้อโอเคโอ้สวยสวยเก้าอี้ด้วยได้ไหม
ก็แหมดู
ไม่ได้นะ
<laughs> เก็บไว้เถอะ
ร้อนนะพี่
เออ
วันนี้ขอบ
<laughs>
<laughs> ใช่
คุณพี่เด่นมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็
ครับผม
รอเรื่องเล่าในรายการ
ใช่พี่
ครับ
อืม
เฮียนมีคนถามหาแล้วนะ
อ๋อโอเคโอเคมีต่อแล้วนะมีต่อแล้วนะเดี๋ยวฝากทิ้งแล้ว
มีคนถามหาแล้วนะ
เย
อย่าลืมไปดูคลิปพี่แจ็คที่เล่าไว้เรื่องเนี้ยเรื่องคืนและคืนสุดท้าย
่
คือสุดท้าย
อ่าคือสุดท้ายของพี่แจ็ค
แปะไว้ด้วยนะแปะไว้ตรงแปะไว้ตรง
ได้เดี๋ยวขึ้นให้ติ๊งติ๊ง
จริงๆส่วนตัวไม่ได้เจอผีเยอะนะ
อืม
คนอื่น
ใช่แต่คนใกล้ตัว
คนอื่นฝากเรา
ฝากมา
ใช่ไม่ฝากมาอย่างเดียวบางทีเราก็ส่งไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้ยไปหลอกคนนั้นที
อ๋อ
หลอกคนนี้
อ๋อ
เราเป็นคนส่งผีไป
ทีอะไรเงี้ย
เราจะได้มีเรื่องเล่า
หลอก
เราจะได้มีเรื่องเล่า
ไง อ๋อคิดการไกลอีกแล้ว
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะถ่ายรูป
ครับผม
อ่านแต่ถ่ายรูปอ่าน
กันก่อนหนึ่งสองสาม